สวัสดีครับ พี่ครับ
สวัสดีครับ
เอาคอมมาเช็คครับมันเปิดไม่ติดครับ
เปิดไม่ติดเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อไปนานยังครับเนี่ย
น่าจะได้เดือนกว่าครับ
เปิดไม่ติดนี่คือเล่าอาการหน่อยครับเล่นล่าสุดอะไรยังไงครับ
ก็ล่าสุดเล่นเมื่อคืนครับตื่นมาตอนเช้ามันก็เปิดไม่ติดเลยครับ
เปิดไม่ติดเลยเราดูหนังโป๊หรือเปล่าโดนไวรัสอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ผมดูทุกวันอยู่แล้วพี่
อ๋อเรื่องธรรมดาเนาะมันไม่น่าเกี่ยวอาการคือเปิดติดแต่ภาพไม่ขึ้นหรือว่าไม่ติดเลยครับ
ใช่ครับ อันนี้ไม่ติดเลยครับ
อ๋อไม่ติดเลย
ใช่ครับพี่เช็คให้ผมนานไหมเนี่ยพี่
คือคร่าวๆเนี่ยตอนนี้เมมบอร์ดน่าจะเสียถ้าจากอาการที่เราว่ามานะ
ครับ
เพราะว่าถ้าว่าไม่ติดเลยเดี๋ยวพี่ดูเมมบอร์ดกับตัว power supply ให้มันเป็นที่อะไรแล้วเดี๋ยวพี่โทรแจ้งอีกทีหนึ่ง
โอเค นานไหมเนี่ยพี่
เนาะ ก็เดี๋ยวโทรแจ้งเลยก็เดี๋ยวให้ช่างเอาเข้าไปดูก็น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะรู้ผลแล้วว่าอะไรมันเสียนะ
ไอเมนบอร์ดนี่มันมีประกันอยู่ใช่ไหมครับ
มีประกันครับทุกตัวประกัน3ปีเราใช้ไปเดือนหนึ่งก็เหลือ2ปี11เดือนพี่ถามหน่อยไฟตกไฟดับไหมที่บ้าน
อ๋อมีบ้างครับไฟตกไฟดับ
ตอนนี้ต้องระวังนะดังนั้นแล้วเราต้องซื้อเครื่อง UPS ก็คือเครื่องสำรองไฟเวลาไฟมันตกคอมจะได้ไม่ดับเราจะได้มีโอกาสที่จะปิดเครื่องทัน
อ๋อโอเคครับ
ประมาณนี้ ยังไงพี่โทรแจ้ง
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
กูบอกเลยจริงๆกูเคยเคลมบอร์ดนะแม่งร้านอื่นเป็นเดือน
อะไรวะ ใช่เหรอ
มึงหม้อร่องกูบอกเลยมึงแบบ
นี่กูจะไม่ได้เล่นคอมเป็นเดือนเลยเหรอวะ
เดี๋ยวมึงรู้จักอะคำว่าไม่มีคอมเด่นแม่งโคตรกึ่ม
โอ้โห
บอกเลย
แม่งเคลมโคตรนานไปเถอะไป
เดือนกว่าแค่นั้น
1 hour later.
ฮัลโหลครับลูกค้า คอมที่เอามาเคลมมาครับเสร็จแล้วนะครับพอดีบอร์ดมันเสียครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับครับก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับก็มารับเครื่องได้เลยนะครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้แม่งพี่แกโทรมาบอกชั่วโมงเดียวเสร็จแม่งโคตรเร็วเลยเปลี่ยนบอร์ดให้ใหม่ด้วย
ว่าร้านนี้แม่งของจริงกูแม่งรอเป็นเดือนแม่งกูไม่ได้เล่นโคตรเหงา
เอออย่าลืมทำตามแผนนะเว้ยหาจังหวะออกมา
ได้เลยเพื่อน
มารับคอมครับ
เสร็จแล้วครับผมก็เปิดติดเรียบร้อยแล้วครับสรุปเมมบอร์ดเสียเปลี่ยนให้ใหม่เลย
โอ้ดีดีดี
บอร์ดเนี่ย ไฟมันน่าจะลัดวงจรครับ
งั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยรอเดี๋ยวหาดูการ์ดจอสักใบก่อน
เออพี่เมนบอร์ดนี่มันประกันต่อเลยไหมครับ
ครับ ก็ประกันต่อเลยครับก็คือมันก็ได้เป็นสินค้าใหม่เลยครับก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ
อ๋อ โอ้โหดีโอ้โหชั่วโมงเดียวเองพี่เสร็จเลยเหรอ
ตัวนี้ ใช่ครับ
อันนี้ทำไมพี่เคลมเร็วจังครับ
มันเป็น signature ของ BossPC อยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าสินค้าตัวไหนมีปัญหาขอแค่มันอยู่ในประกันแล้วก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับมันทุกตัวเนี่ยประกัน3ปีนะครับผมแล้วก็เสียเปลี่ยนส่วนเลยไม่ต้องรอเคลมเป็นเดือนครับ
เพื่อนผมบอกว่าเขาซื้อคอมอีกร้านนึงเขาบอกว่ารอเคลมเป็นบอร์ดเดือนกว่าผมคิดว่าจะไม่มีคอมเล่นละ
มัน แล้วแต่ร้านครับอยู่ที่ร้านว่าเขาจะ service ยังไงการที่เขาแบบเคลมเป็นเดือนมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ว่าพี่ยอมที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเราจะได้มีคอมเล่นต่อ
ครับ
พี่เข้าใจใจเข้าใจเราไงใครจะแบบไปทนได้เป็นเดือนนะใช่ไหมครับ
แล้วอย่างนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับฟรีครับเพราะว่าเครื่องจาก BossPC เนี่ยอยู่ในประกันเคลมฟรีส่งฟรีส่งกลับฟรีถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วพี่ก็ส่งให้เราฟรีเราอยู่ไกลไหม
โอ้โหไม่ครับผมอยู่หน้าร้าน
อ๋ออยู่หน้าร้านใกล้ๆกันฝั่งนี้
ครับ ใช่ครับ
อ๋อขายยาบ้า
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
อยากเล่นครับอยากเล่น
อ่ะประมาณนี้ครับ
อันไหนน่าซื้อว่า
เออพี่ผมอยากจะอัพแรมเพิ่มนี่มันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อัพแรมถ้าในอนาคตเรามาอัพเป็น32จิกก็ได้ครับเพราะตอนนี้แรมเรามัน16 จิก
โซแท็กแม่งเท่ดีว่ะ
แล้วอย่างชิ้นส่วนอื่นๆนี่ผมมาอัพที่ร้านได้เลยไหมครับ
3060 ด้วยเฮีย เฮ้ย
ก็อัพได้เลยครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทุกอย่างก็อัพได้หมดเลยทุกชิ้นส่วนครับ
GT 1030 สัตว์ กูว่านี่แหละแรงกูเอานี่แหละ1030นี่เนี่ยแรงกูว่าหน่อยเถอะปะ
อืมงั้นเดี๋ยวว่างๆผมมาอัปเกรดเครื่องแล้วกันครับ
นานๆมาทีเอาแม่งดิ
ได้
ก็
เปิดไงวะ
ชุดน้ำก็ใส่ได้นะชุดน้ำเราก็ใส่ด้านหน้าแบบนี้
ตอนนี้มันยังโอเคอยู่ ผมว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนเคสใหม่เปลี่ยนกั๊ต โอเคครับ
เอ้าเป็นไงบ้างครับดูการ์ดจอ
มันไม่มีอะไรถูกใจเลยครับมัน
อ๋อไม่มีตัวถูกใจเลยเหรอครับ
แต่ผมไม่ชอบสักตัวเลยเดี๋ยววันหลังดีกว่าครับดูใหม่
แล้วพวกไอ้160 Super อะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นแบรนด์จากกาแล็กเลยนะครับเนี่ย
มันต้องไม่ค่อยถูกใจผมดูใหม่ดีกว่าเดี๋ยวที่หน้าผมมา
นะครับ แต่ตัวนี้โคตรแรงเลยนะแรงกว่าพวกไอ้เนี่ยแรงกว่า GT 1030 เยอะเลยตัวนี้มันเบานะเนี่ย 1030
แต่ผมรู้สึกถูกชะตาตัวนี้มากใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเดือนหน้าเราจะมาซื้อแต่ชอบมากตัวนี้อยากได้
3,000 3,000เองเอาไปเลยไป3,000
เดี๋ยวผมมาเดือนหน้า
เดือนหน้าเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเจอกัน
ใช่แต่มองไปก่อน ได้ครับ